โอ้จะเพื่อนๆจ้าโชคดีมากเลย ขอบคุณหลายๆ มีโน้ตด้วยจ้ะ Thank you so much ครับบอก สุดยอดเลยจ้า วันนี้ทำงาน 9 ห้องจ้ะวันนี้ ขยะค่อนข้างเยอะจ้ะ ห้องน้ำก็ยังไม่ได้ทำวันนี้ ห้องก็จะประมาณนี้เนาะ คนแก่เข้าพักจ้ะเช็คเอาท์วันนี้พวก9ห้องจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อาจจะ สกปรกคน ก็ไม่ถึงว่าสกปรกเนาะขยะเขาก็จะจัดเป็นที่เป็นทางจ้ะไม่ได้มาโอ้อวด แต่ด้วยความดีใจเราก็เลยมา นี่จ้ะ อันนี้คือเงินทิปของวันนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะเหลือเชื่อเลย เงินทิปจ้ะ เขาก็จะมีโน้ตให้เราด้วยเนาะ Thank you so much นี่จ้ะ อันนี้ไม่ได้ห้องเดียวนะ อันนี้ก็คือเรามี9ห้องวันนี้ เราได้4ห้องจ้ะ จาก9ห้อง เราได้ทิป4ห้อง ทั้งหมดนี้ประมาณเท่าไหร่20 30 40 50 55จ้ะ55ยูโรเพื่อนๆ ดีใจมากๆเลย ทำงานมาตั้งนาน ตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยได้ประมาณขนาดนี้เนาะ มีแต่ประมาณสูงสุดประมาณ40 วันนี้55จ้ะ คุ้มมากเนาะ หายเหนื่อยเลยจ้ะ ก็เลย นี่จ้ะ55เนี่ยถ้าเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าหน่อยๆจ้ะ2,000กับ100จ้ะ สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ดีใจสุดๆเนาะ หายเหนื่อยเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเดี๋ยวจะเอาไปหยอดกระปุกจ้ะ วันนี้ได้กันทุกคนจ้ะ ได้คนละ20 30เนาะ แต่เราคิดว่าเราน่าจะได้เยอะกว่าเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ดีใจหลายหลายจ้ะ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆ เงินทิปเวลาเราได้ก็คือเราไม่ต้องแบ่งเนาะ คือเราได้ก็เป็นของเราเองจ้ะ เพราะว่าทำงานโรงแรมมันค่อนข้างจะดีไปอย่างเนาะเวลาเรา บางที แขกที่เข้ามาพัก เวลาก็ซื้อไม่ว่าจะเป็นเบียร์พวกเบียร์พวกไวน์อะไรที่ว่าเขายังไม่เปิดเนาะเขาไว้ใน คือเขาไม่เอากลับไปด้วย ก็เราสามารถที่จะเอากลับบ้านได้จ้ะ แต่ส่วนมากแฟนเราเขาก็ไม่ดื่มเนาะส่วนเราก็จะบางทีเราถ้ามันมีเยอะเราก็จะเอามาแค่ กระป๋องสองกระป๋องเอาไว้มาดื่มเองจ้ะ ส่วนมากเราก็จะให้เพื่อน ผู้ชายทำงานใน ซักห้องซักรีดเนาะให้เขาเอาไปกิน ส่วนของอย่างอื่นอย่างพวกเสื้อผ้า พวกอะไรก็แล้วแต่นาฬิกาโทรศัพท์อะไรที่ว่าเขาลืมไว้ของแพงๆจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเวลาเราเก็บได้เนาะเวลาเราเห็นในของ ในห้องเราก็จะเอาไป พอตอนเย็นมาเลิกงานเราก็จะเอาไป พอเลิกงานเราก็เอาไปที่ออฟฟิศเนาะ เขียนว่าห้องเบอร์ไหนแล้วก็เป็นชื่อของเราเนาะ ถ้าเกิดเขาต้องการเขาก็จะส่งข้อความมาเขาก็จะ ให้ ทางโรงแรมส่งกลับไปเนาะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ต้องการค่าส่งมันแพงเขาก็ไม่เอา เพราะเขาไม่เอาอีก3 เดือนก็จะเป็นของเราจ้ะ เขาก็จะให้คนที่เราเก็บได้เนาะคือใครเก็บได้เขาก็จะให้จ้ะ นี่จ้ะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่า ดีใจมากเลย55 ยูโรนี่เท่ากับว่าเราทำงาน5 ชั่วโมงเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ5 ชั่วโมงนี่ก็โอ้โห เหลือเชื่อเลยเยอะมากเลยจ้ะ บรรยากาศดีจ้ะวันนี้อากาศไม่มีแดดจ้ะแต่ว่า รู้สึกว่าจะอุ่นมากกว่าเมื่อวานเนาะนี่จ้ะระหว่างที่รอรถก็นี่จ้ะ ดูบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ใบไม้เริ่มสีเขียวแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ ดูสดชื่นมากกว่า ฝนตกตลอดจ้ะ วันนี้ฝนเพิ่งจะวันนี้ก็ตกเนาะเราทำงานกันตก แต่ว่าเพิ่งจะหยุด ปลาจ้ะมีปลาด้วย นี่จ้ะเพื่อนๆ กระปุกออมสินของเราจ้ะ อันนี้เราใช้แค่เฉพาะ เป็น เขาเรียกอะไรนะธนบัตรใช่ไหม โอ้ใครมาหยอดเหรียญ เราใช้แค่เฉพาะธนบัตรจ้ะ ก็จะเก็บเล็กผสมน้อยอันนี้เฉพาะเงินทิปของเราจ้ะเพื่อนๆ เราคอยดู เวลา มาเปิดอีกทีว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ นี่จ้ะ นี่จะเป็นเงินทิป ตั้งแต่อันนี้เริ่มสะสมมา ได้เป็น ธนบัตรแบบนี้ ก็จะหยอดจ้ะ ส่วนเหรียญเราก็จะเก็บไว้อีกกระปุกหนึ่งเนาะ เวลาแบบ เหรียญเวลาลูกชายเขาอยากจะไปตัดผมหรืออะไรเขาก็สามารถที่จะเอาไปนั่นได้เนาะ ก็นี่เลยจ้ะ ไม่ได้มาโอ้อวดแต่ด้วยความดีใจนะก็เริ่มเล่าสู่กันฟังจ้ะมา ว่าวันนี้โชคดีจริงๆจ้ะทำงานเท่ากับว่า ทำงานได้ ทิป ค่อนข้างเยอะจ้ะ อันนี้แบงค์20เพื่อนๆ นี่จ้ะ ใครมาหยอดเหรียญไม่รู้ นี่จ้ะ เก็บเล็กผสมน้อยจ้ะเผื่อจะได้ไป ได้เปิดมาจะได้มีเงินไป holiday จ้ะเพื่อนๆจ้ะ